โอ้ยดูอะไรนี่ทุกคน ปั่นจักรยานผ่านมา รออยู่ตรงนี้เอง โอ้ย ทุกคนดูอะไร นี่ข้างทางเลยเนี่ย เห็ดผึ้งขึ้นข้างทางหน้าบ้านคน สามดอกติดกัน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อือหือ นี่ก็ สามดอก อีกดอกนึง โอ้ยวันนี้หมานหมานมา เอ้ย ในที่สุด ได้เห็ดอีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า สามดอกตัวเรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม ไม่ผิดหวังมาแล้วไม่ผิดหวังที่เก่าเวลาเดิม อ่ะ ที่เก่าแต่คนละเวลา ให้ชมวิวทิวทัศน์กันบ้างเนาะ อย่าดูแต่เห็ด อาจจะเบื่อ วันนี้ปั่นจักรยาน หาส่องเห็ด อากาศไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็ ไม่มีฝน นี่ไงจักรยานคู่ชีพจ้า มากับนาง นางพามา จักรยานคู่ชีพ ไม่มีแดดเลย แดดร่มลมตก อากาศเย็น สิบสององศา แต่ก็ไม่หนาวมาก โอ้ยเนาะ มาไม่ทัน เสียดายจังเลย สามดอกใหญ่ๆนู่นข้างล่างดอกหนึ่ง นู่น แล้วก็นี่ดอกหนึ่ง แล้วนี่ดอกหนึ่งโอ้ยไม่เสียดายจังเลย มาไม่ทัน เจอแล้วจ้า อีกหนึ่งดอก นี่ ดอกกำลังน่ากิน ก็มาไม่ทันอีก เสียดายจังเลย แก่ละ ทิ้งไว้นี่แหละ เจอแล้วดอกใหญ่ๆขาวอ้วนๆโอ้ย โดนฝนฝ่อมาเลย เสียดาย เจอแล้วจ้า ดอกหนึ่ง ดอกตะมุตะมิโอ้ยโอ้ย ขาสวยๆขาสวยๆ นี่ โอ้ยดูอะไรนี่ทุกคน ปั่นจักรยานผ่านมา รออยู่ตรงนี้เอง โอ้ย กว่าจะมาเจอ โอ้ย สวยมาก